น่ารักน่าชังจังเลยค่ะสรรพ
หวาน สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปมาโรควิบวับก็ยังคงอยู่กันนะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราก็เรียกว่ามีความเครียดมากค่ะ เครียดมากๆก็ส่งผลต่อสุขภาพของร่างกายค่ะ วันนี้วรุตามี ผักตัวหนึ่งค่ะ แก้ความเครียดโอ้โห ได้ดมกลิ่นของเขาแล้วนะคะ ความเครียดหาย ความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ละลายแถมกินอร่อย อร่อยทั้งรสชาติและก็ต่อสุขภาพตาด้วยค่ะ เพราะว่าเขามีดอกที่สวยงามมากๆและยิ่งกว่านั้นนะคะ เขามีสารต้านอนุมูลอิสระนั่นก็คือ ต่อต้านโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ แม้เราจะรอช้ากันอยู่ทำไม ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ผักตัวนั้นที่วรุตาหมายถึงก็อยู่ตรงหน้าของเรานี้เองค่ะ ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า Wohlriechendes Veilchen หรือ Maisveilchen นั่นเอง ภาษาที่เพื่อนๆน่าจะรู้จักนั่นก็น่าจะเป็น Common Blue นะคะ ส่วนภาษาไทยที่คนไทยในต่างแดนขนานนามกันวารุตาไม่แน่ใจเพราะยังไม่เคยได้ยินนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ดูดอกของเขานะคะ สีม่วง โอ้โห เห็นแล้วหัวใจจะละลายสำหรับคนที่ชอบดอกไม้สีม่วงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบกันก่อนค่ะ ใบของเขานะคะ ใบของเขาคล้ายๆกับรูปหัวใจเห็นไหมคะน่ารักมากๆเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาดูดอกของเขาค่ะ นี่ค่ะ ดอกของเขาเห็นไหมคะ น่ารักน่าชังจังเลยค่ะ สรรพคุณของเขานะคะ เหมือนที่วรุตาบรรยายไปแล้วนะคะ เอาดอกนี้นะคะ ไปทำเป็นน้ำมันระเหยแก้ความเครียดได้นะคะ เมื่อเราทานสารที่เป็นสีม่วงของเขาเข้าไปเป็นการต้านอนุมูลอิสระแก้มะเร็งนั่นเองค่ะ เขาสามารถทานได้ทั้ง ใบ และก็ดอกสุดยอดมากๆเลยค่ะ ความสวยงามของเขานี่ เกินคำบรรยายจริงๆค่ะ นี่เป็นผักอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่วรุตาภูมิใจจะนำเสนอกับเพื่อนๆให้ได้รับชมแล้วก็หามารับประทานกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเก็บผักตัวนี้ไปแล้วก็ไปชิมดูว่ารสชาติของเขาจะเป็นแบบไหน ทั้งใบแล้วก็ทั้งดอกค่ะ ส่วน การขยายพันธุ์ของเขานะคะ เวลาเมื่อดอกเขาผ่านไปแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นกระเปาะแบบนี้ละค่ะ แล้วในกระเปาะนี้ก็จะมีเม็ดเล็กๆมากมายค่ะ พอเมื่อแก่ตัวแล้วก็จะดีดปุ้งไปกระจายทุกที่เลยค่ะ เขาเป็นพืชที่ผัก ที่สามารถเกิดได้ทุกที่นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเขาสามารถขยายพันธุ์ด้วยการ เลื้อยค่ะ เลื้อยเพื่อนๆจะเห็นว่า ตรงนี้เป็นต้นของเขานะคะ แล้วก็สามารถเลื้อย เดี๋ยวเราตาจะ ให้ดูนะคะ คือเขาจะโตตามรากของเขานะคะ เลื้อยไปเรื่อยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นแบบนี้ไหมคะ นี่ไม่ใช่ตัวแม่นะคะ แต่เป็นรากที่เขาเกิดขึ้นมาค่ะ เห็นไหมคะ นี่ละค่ะ เขาจะเลื้อยไปแล้วก็แตกตามหน่อกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่ละค่ะ แมสไวเชนนะคะ เขาจะโตแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วค่ะ เห็นใบเขาไหมคะ น่าทานจริงๆเลยค่ะ เป็นรูปหัวใจน่ารักมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราเก็บใบแล้วก็เก็บดอก เดี๋ยวไปชิมกันด้วยกันนะคะว่ารสชาติของเขาจะเป็นแบบไหน เมื่อกี้เก็บ ใบไปแล้วมาเก็บดอกกันค่ะ ดอกเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ ดอกเขาสีม่วง อันนี้ไม่ใช่ดอกของเขานะคะ มันคนละพันธุ์คนละดอกกันค่ะ อันนี้ โอ้ย กำลังโตน่ารักมากๆเลย เม็ดไวเชน โอเค นี่ดอกของเขานะคะ และนี่ก็คือทั้งดอกทั้งใบไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชิมด้วยกันนะคะ ว่าเขามีรสชาติแบบไหนลุยกันเลย
ได้มาแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ อุ้ย ร่วง เห็นดอกเขาไหมคะ โอ้โห ดู ธรรมชาติช่างสร้างสีสันประดับโลกจริงๆเลยค่ะ สุดยอดมากๆเลย โอ้ย นี่นี่นี่ แล้วดูใบของเขานะคะ อ้า รูปหัวใจค่ะ รูปหัวใจ มา มาชิมกันเลยค่ะ ว่ารสชาติของ แมสไวเชนหรือ Common Blue เนี่ยเขาจะมีรสชาติแบบไหนเริ่มต้นด้วยใบนะคะ ใบ เขาจะมีรสชาติคล้ายๆกับ กระถิน กระถินนะคะ แต่ว่ากลิ่นไม่ ไม่รุนแรงเท่ากับกระถิน แต่คล้ายกับกระถินค่ะ แล้วจะมีเมือกนิดๆ แล้ววรุตากำลังจะบอกนะคะว่า ผักตัวนี้ใบของเขาทำสลัด แล้วจะแก้สำหรับคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคปอดด้วยนะคะ และอย่างที่บอกนะคะสำหรับคนที่ เครียดมาก ดอกเขานะคะเป็นไปสกัดทำเป็นน้ำมาทำเป็นน้ำมันระเหยทำให้คลายความเครียดได้นะคะ และก็แน่นอนค่ะ สีม่วงของเขาแก้อนุมูลอิสระค่ะ ใบของเขานะคะ จะมีรสชาติคล้ายๆกับกระถิน จะมีเฝื่อนนิดๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ สำหรับแมดไวเช่นตัวนี้หรือ Common Blue อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม อืม ทานคู่กับน้ำพริก ทำสลัด สุดยอดมากๆเลยค่ะ มาดูดอกเขามั่งค่ะ โอ้ย มองเผินๆคล้ายดอกกล้วยไม้เลยค่ะ โอ้ย สวยขนาดนี้ไม่กล้ากินเลยค่ะ ก่อนกินดมก่อนค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ดอกของเขาไม่มีกลิ่น เดี๋ยวชิมค่ะ หวาน จะมีรสชาติหวานมากเลยค่ะ ดอกของเขา หวานเหมือนกับทานน้ำผึ้งเลยค่ะ โอ้ย เอาอีกดอกนึง อืม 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 โอ้ย อร่อยมากๆเลยค่ะ เอาอีกดอกนึง อืม อืม ดอกเขาหวานมากๆเลยค่ะ อืม อืม ว้าว ผักตัวนี้วรุตา อยากจะให้เพื่อนๆไปลองเก็บมาทานดูนะคะ สรรพคุณของเขาอย่างที่บรรยายไปแล้วนะคะว่าสุดยอดจริงๆ มะเร็งโรคปอดแล้วก็แก้ไข้ด้วยนะคะ กินได้ทั้งใบแล้วก็ดอกค่ะ สุดยอดมากๆ อ่ะ นิดหนึ่งค่ะ รากของเขานะคะ เราสามารถที่จะนำไปตากแห้งแล้วก็สามารถมาทำเป็นกาแฟไว้ดื่มตอนเช้าได้ค่ะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ ลองไปหาดูหาทานกันนะคะ ช่วงนี้ออกดอกสะพรั่งพร้อมที่จะให้เก็บกินกันทั่วหน้าค่ะ กินผัก ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย สุขภาพของเราก็จะดีตามไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกับวารุตาคลิปหน้านะคะ มีผักตัวดีๆมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับประทานกัน สำหรับวันนี้วรุตาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย